เอจัง
ให้
รับห้านาทีแล้วก็ส่งห้านาที
อ่า
หนึ่งพันเยน
โอ้ยเธอ
เวลาหนึ่งทุ่มครึ่ง
โอ้โห อันนี้ของอะไร เดไมกัง
ได้ไหมกันครับ
เอ๊ะ
このまま信号を通過。
เดี๋ยว
その後次で左方向。
เออ ร้านเกาหลี
ไม่ใช่วันเสาร์
วันเสาร์ใช่
วันเสาร์กลางคืนด้วยทำไมออเดอร์แพงอ่ะเธอ
เออก็เลยแพง เออก็เลยก็เลย
แพงเนอะเราไม่ได้ออเดอร์หนึ่งพันนานแล้วเนอะ
เออหนาวด้วย
เออดีอ่ะ
จะได้หนึ่งหนึ่งหมื่นหรือเปล่า
信号で左方向、
ตอนนี้หนึ่งทุ่มครึ่งนะ
今出川通り、
ครับ
堀川今出川方面へ、
อันแรกนะอันแรก
その後 U ターン。
ว้าว คลิปนี้นะจะเป็นคลิปที่ตั้งใจทำ Uber ตอนนี้คือหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะทุกคนหนึ่งทุ่มยี่สิบแปดนาที
ครับ
ตั้งใจว่าตั้งแต่เวลาตอนนี้ จนถึงที่เราจะอยากเลิกทำอะเราจะได้เงินเท่าไหร่
ครับ
ถ้าเกิดมีเป้าหมายว่าอยากจะทำเท่าไหร่ไหมวันนี้
อืมไม่รูมถูกแล้วห้าพันครับ
อืม
แล้วเมื่อกี้นะถ้าไก่จังกินอาหารเย็นเรียบร้อยนะ
อ่า
ข้าวนั่นวะ
อ่าเราจะเริ่มเป็น professional พวกซุกิยะนากาโอะเมื่อกี้กินมาซึยะ
มาเสียอ้าวไม่ได้กินโยชิโนะยะ
เออเออรู้จักหลายๆร้านใช่ใช่โยชิโนยะไม่ได้กินนะ
ใช่
เออตอนนี้ number one เอคือมัตสึยะทำไม
จริงด้วยเหรอ
ชอบมัตสึยะอร่อยมาก
<laughs> ถ้ากานาเกา
หรอ
มัตสึยะนาเกานะที่ไทยไม่มีใช่ไหม
เออใช่ใช่ใช่
เออ
จากร้านที่เอกินมัตสึยะกับทากะเมื่อกี้ก็คือมาแบบ
到着しました。
แป๊บเดียว
ใช่
โอ้วันนี้มีลูกค้าแฮะ
เอ้ยภาษาเกาหลี
ว้าว
<laughs>
อยากพาทุกคนไปดูเมนูจ้ะ นี่ นี่ค่ะ ก็จะเป็นเซตบุฟเฟ่ก็มีสองพันห้าร้อยก็จะเป็นนี้ประมาณนี้ อันนี้ร้านอาหารเกาหลีเลยนะ เต็มๆเลยค่ะ มีเซตแบบนี้ก็มีสองพันหกร้านอยู่ตรงใกล้ๆวัดทองนะคะ เห็นไหมมีซงมีซุปด้วย เอเคยมากินครั้งหนึ่งนะ แต่เอรู้สึกว่าร้านนี้ให้น้อยอะแต่ว่าก็อร่อยดีนะคะ แต่ว่าให้น้อยไปหน่อย อร่อยดี นี่ feel เกาหลีเลย เกาหลีสุดๆทุกคนตอนนี้คือมีเรื่องเกิดขึ้นว่าร้านอาหารร้านเกาหลีเนี่ยค่ะ ก็คือมีพนักงานรอสามคน ซึ่งทากาเข้าไปคนแรกที่เรามาถึงปุ๊บเมื่อกี้ค่ะ คือทากามาคนที่หนึ่งพอหลังจากนั้นที่เอเข้ามานั่งในรถก็มีคนที่สองพอมีคนที่สองเข้ามา แล้วก็ตอนนี้มีคนที่สามเข้ามา แต่ว่าปกติอะคือ Uber อะสามารถที่จะถ้ามีปัญหาอะไรมันสามารถยกเลิกออเดอร์ได้นะ ถ้าเป็น Uber จะยกเลิกหรือจะไม่โดนผิดกฎมากเท่าไหร่ แต่เมื่อกี้ถ้าเขารับเป็นของเดไมกังค่ะ เวลาที่เป็นของเดไมกังอ่ะมันจะไม่สามารถยกเลิกได้ง่าย ๆ ด้วยความที่เดไมกังเนี่ยเขาเป็นบริษัทของญี่ปุ่นนะคะ ก็คือพนักงานหรือระบบ system ของเดไมกังก็คือเป็นระบบของญี่ปุ่น นั้นเวลายกเลิกหรือใดๆก็ตามเนี่ยจะต้องโทรไปที่แบบ call center คุยเยอะหลายอย่างอะค่ะ ฉะนั้นตอนนี้คือทาขารอน่าจะประมาณเกือบสิบนาทีแล้ว แล้วเป็นของเดไมกังน่าจะยกเลิกไม่ได้ ตอนนี้เมื่อกี้มีพนักงานยอมแพ้ยกเลิกไปแล้วหนึ่งคนนะคะ ตอนนี้เหลือทากะกับพนักงานอีกหนึ่งคน เท่ากับว่าเราเสียเวลารออาหารน่ะประมาณตอนนี้สิบนาทีแล้ว แต่ว่าได้หนึ่งพันถือว่าเยอะไหมก็ถือว่าเยอะ แต่ว่ามันทำให้เราเสียเวลาในหนึ่งชั่วโมงที่เราจะได้แบบรายได้เยอะอะไป เพราะว่าเรารอนานค่ะ ตอนนี้ทากะก็ยังแบบยืนรออยู่ หรือว่าเป็นเพราะวันเสาร์ก็ไม่รู้วันนี้ปกติลูกค้าร้านนี้จะไม่ค่อยมีค่ะ แต่วันนี้ลูกค้าแบบเยอะ ด้วยความที่เป็นวันเสาร์อะไรเงี้ยทากะตอนนี้ก็ยังแบบยืนรออยู่
ちょっと
เป็นไงอะ
え
ทำไมช้า
เออยังไม่ไม่ทำอยู่ทำอยู่ก็
อ๋อเหรอ ลูกค้าเยอะใช่ไหม
ลูกค้าก็อยู่นะอืม
ปกติร้านนี้เวลามารับจะไม่ค่อยมีลูกค้านะวันนี้มีลูกค้าแฮะทากะ
そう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 
แล้วมีพนักงานคนหนึ่งออกไปแล้วอะทากะ
ใช่ใช่ใช่ออกไปแล้ว
แต่
ガスパール高峰高峰旧土井
Uber อะมันออกไปได้ไง
そうそう
町いちのきゅうじゅうきゅうへの経路の案内を
เขาบอกว่า นานใช่ไหม
เออ
開始します。
ไม่เอา
เขาก็ยกเลิกเลยใช่ไหม
今出川通りを西へ、
そうそうそうทำได้ฮันนี่จัง
その後北野白梅町のいちばん
อืม
อันนี้ประมาณแปดนาที
めの角を右方向。
อืม
จะได้หนึ่งปะ
ไม่ใช่เอเล่าให้ทุกคนฟังว่า Uber อะถ้ามันมีปัญหาหรืออะไร Uber ยกเลิกได้ถูกปะ
ได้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 
信号で右側に車線を
แต่ว่าเดไม่กังอะ
ไม่ได้
走行。
เพราะว่า
その後北野白梅町を曲がって、西大路通りへ。
มี เขาบอก ก็เลยเมื่อกี้ได้ไหมกันใช่ไหม
อืม
ถ้าร้านให้เราสามสิบนาทีก็ต้องรอ
ต้องโทรไปว่าไม่เอาแล้ว
อืม ใช่แต่เมื่อกี้สิบนาทีรอนะ
สิบนาทีใช่
อืมอ่าโอเคโอเคโอเค
ไม่แต่ปกติอะถ้าเราทำคือชั่วโมงละหนึ่งพันใช่ป่ะแต่อันนี้ออเดอร์หนึ่งพันก็เลยรู้สึกว่าเออก็รอก็ไม่ได้ไม่ได้แย่อะ
ครับ ใช่ใช่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอืมออเดอร์ต่อไปมัคโดนัลด์วัดตองวัดตองเห็นมัคโดนัลด์
เออ ท้องท้อง
ทอง
ท้อง
ทองมัก
ท้อง
มัคโดนัลด์โกลเด้นเทมเปิล
<laughs> ใช่ใช่ไม่ภาษาญี่ปุ่นอะคิง
金閣寺เพราะว่าสำหรับคนญี่ปุ่นนะยังタカนะสำหรับタカยังเสียงยาก
อืม ทองอะทองวิ
โกลเด้นเทม
ทอง
ทอง
ท้อง
สร้อยคอทอง
เออใช่ใช่ใช่
<laughs> ดีไหม
ออเดอร์นี้เท่าไหร่ทคะ
โอดานี้ห้าร้อยยี่สิบสี่
โอ้
ครึ่งหนึ่ง
ไกลใช่ไหม
อืม
ได้ไหมกังเหรอคะ
ได้ไหมครับ
อืมป้ายเขาจะเขียนว่าขับได้ห้าสิบแล้วก็ในแอปพลิเคชันก็จะเขียนตรงนี้ว่าห้าสิบ
信号で右側に車線を走行。その後千本北大路を曲がる。
อืม
คุยเก่งมากเลยซิริ
นาบีเหรอ
นาวี
โอเค
右方向。
โอเคเยอะจ้ะโหข้างบนเต็มเลยอะค่ะส่วนใหญ่จะเป็นวัยรุ่นเนาะอะคนเดินมาระวังนะนะคะใจเย็นๆใจดูสุรุเต็มโอเคถึงแล้วมาคุโเนาะ
ไม่อยู่อ่ะกงกงกงเข้าไป
ถ่ายไม่ทันเลย
หนึ่งพันห้าร้อยครับ
เมื่อกี้กดไม่ทันออเดอร์คือ เขาเรียกว่าอะไร Uber
อืม
Uber อะไรอ่ะสองออเดอร์พันห้าร้อย
พันห้าร้อยเลนนะ
ร้านร้านอะไรอ่ะ
ร้านเกาหลีมากิ
หรอ
เกาหลีมากิ
ร้านเกาหลีเมื่อกี้อะเหรอ
มากิ
เฮ้ยถามจริงคือเออะกดถ่ายคลิปไม่ทันนะทุกคนคือมันขึ้นจริง
<laughs> ใช่ใช่ そうそうそう
แล้วก็ เห็นเลขอยู่พันห้าเอไม่รู้ออเดอร์อะไร
ใช่ใช่พันห้าแล้วก็ซองเตียวเตียวบ้านเรา
เฮ้ยถามจริง
ก็เลยก็เลยรับ
อุ้ยเลิศมาก
เออตอนนี้พันห้าอันนี้พันห้าใช่ไหม
สามพัน
สามพัน
ก็คือเมื่อกี้ได้ไหมกลางพันห้าแล้วก็ตอนนี้
อืม
Uber พันห้า
อืม
แล้ว Uber มีโปรโมชั่นอะไรนะทากาบอก
อุบะมีโปรโมชั่นสามครั้งห้าร้อยสามครั้งเจ็ดร้อยสามครั้งแปดร้อย
แบบมีเพิ่ม
อืมก็เลยอันนี้สองใช่ไหมอีกหนึ่งครั้งเพิ่มมาห้าร้อยด้วย
เออ อุ้ย แล้วตอนนี้กี่โมงแล้วจ๊ะ
อันนี้ ยังสองสองทุ่มสิบเจ็ด
ยังไม่ถึงชั่วโมง อีกสิบนาทีหนึ่งชั่วโมงก็เท่ากับว่าชั่วโมงนี้เกือบสามพันเลยนะ
อืมอืม ใช่
อุ้ยดีมาก
ดีไหม
เยี่ยม
ดีมากดีมากกลับมาแล้ว
กลับมาที่เดิม กลับมาออเดอร์แรก
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าส่งอันที่สองไปแถวบ้านนะคะ จะกลับบ้านได้อะ
ร้านเดียวกันตลกไหม
ไม่รู้อะเดี๋ยวไอ้แจ็คจะรอนะ ว่านานหรือเปล่าครั้งนี้
มากกว่าสิบนาทีหรือเปล่า
เอออะ เดี๋ยวดูนะทุกคนอะ มาลุ้นกัน
แต่เมื่อกี้ได้ไหมกันอันนี้อูบาย
เออ เออแต่ปกติ Uber อ่ะ จะเสร็จแล้วจะเรียก เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูนะ อ่ะ ตอนนี้เพิ่งเข้าไปปุ๊บ บอกเลข เวลาเราเข้าไปปุ๊บเราก็จะบอกว่า A B C D E F G อ่า เขาก็จะหยิบ เฮ้ยได้เลย <laughs> นี่ ได้แล้ว <laughs> ไม่ต้องรอค่ะ โอ้โห ในหนึ่งนาทีนะคะ ถ้าเป็น Uber จะอย่างเงี้ย คือเขาเสร็จอาหารเสร็จถึงจะให้กดอะไรอย่างเงี้ย
น่าได้เร็วใช่ไหม
เออ
อูบาทำเร็วดิ
ใช่ Uber ทำแล้วเรียก แต่เดไมกังคือบางครั้งแบบยังไม่ทำเลย เรียกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
แล้วร้านต่อไปอะไรคะ
อ่าที่อยู่ที่อยู่
รอ
อ่าこやあの円町のとこの豚骨ピンポン
รอดู ร้านอะนะ
うん
โอ้โห
ร้านนั้น ร้านนั้นや
เยี่ยม
はい行きます
โอ้ยหอมเลยอะ
西の京弁町に
ああ
หอม
じゅうにの
นี่อะไร
อะไรเนี่ย
ごへの経路の案内を開始。
ตอนนี้ทากะเข้าไปรับร้านที่สองเมื่อกี้นะคะ ต่อจากร้านเกาหลี แล้วทากะก็ไลน์มาหาเอว่ารอห้านาที <laughs> ทากะไลน์มาว่าเออรอห้านาทีนะอะไรอย่างเงี้ย อุตส่าห์ร้านเกาหลีไม่ต้องรอถูกปะแต่ต้องมารอร้านที่สองที่มันเป็นออเดอร์ double อะค่ะ ก็คือตอนนี้รอออเดอร์ที่สองอยู่ อืม ใช่ รอห้านาที อุตส่าห์เมื่อกี้ดีใจ ไม่เป็นไร
เยอะมากๆเลยตั้งแต่เช้านะตอนนี้ประมาณเก้าโมงครึ่งนะคะ
ดู Omiyage JAPAN รอ
ของวันที่
ดูคลิปตัวเองรอ
สิบมกราหิมะตก
อันนี้เป็น อีพี
แล้วก็
ที่วันเกียวโตหิมะตกนะคะถ้าใครยังไม่ดูก็
ตอนนี้เอออกมาเดินนะคะออกมาเดินเล่นก่อนแบบอยากดูหิมะเพราะว่า
กลับไปดูอี พีก่อนหน้า Uber อันนี้ได้นะคะ
ถ้าใครยังไม่ตื่น มันตกมันตกแบบเยอะเอก็เลยแบบกางร่มนะจริงๆก็คือแบบว่าถ้ากางร่มมันก็จะช่วยได้แต่ถ้า
เกียวโตหิมะตกจ้า เดี๋ยวนั่งรอทากะดู YouTube รอ
อยากเดินเอาบรรยากาศก็คือเดินไปได้เลย
มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวดูนะบ่นแน่ๆ มาแล้ว ทากะ
はいはいはい。
ไม่ไม่ได้รอเข้าเกาหลีใช่ไหมแต่รอไก่
はい。あ、そうそう。でも、アニゴシップなって今いプラマ。
ไม่ใช่แล้วลูกค้าสั่งไก่ทอดหนึ่งกิโลจ้ะอันนี้คือไก่ทอดหนึ่งกิโลจ้ะ
やばいって。よんキロはやばい。
ค่ะบอกว่าเอจังเขาทอดไก่อยู่ไก่ทอดหนึ่งกิโล เอ็นดูอ่ะที่บ้านมีปาร์ตี้หรอเดี๋ยวใส่กระเป๋าก่อน
うん。よんキロはやばい。
หนักเลยหนักจริงอะนะคะ
うん。
โอเค
ホームじゃあにホームเกาหลีか。
หอมมาก หอมเกาหลีใช่ระวังนะรถเยอะ
なあ、はいはい。
แล้วเอกับทากะเมื่อกี้อยู่ไกลบ้านไงจริงๆก็อยากแบบ
ใช่ทางอยากทางกลับใช่
เริ่มเริ่มไปอยู่แถวแถวบ้านใช่ค่ะเผอิญออเดอร์นี้ได้พอดี
ดีแล้วดีแล้ว
กลับทางไปกลับบ้านอะไรเงี้ย
อืม
อืม ตอนนี้ก็ครบหนึ่งชั่วโมงพอดีตอนนี้สองทุ่มสามสิบเอ็ดก็คือหนึ่งชั่วโมงที่เราทำ ก็ได้ประมาณสามพันนะคะสามพันเยน อาจจะทำถึงอีกสักชั่วโมงไหม
うん。
หรือยังไง
うん、ประมาณนี้ใช่
อีกชั่วโมงหนึ่งทำสักสองสามชั่วโมงค่ะปกติก็จะทำกันประมาณนี้ใช่
ประมาณนี้ประมาณนี้ใช่ ใช่ใช่ประมาณนี้ใช่
เพราะว่าพรุ่งนี้ถ้ามีทำงานสิบโมงสิบโมงเช้านะคะ
สิบโมงเช้าใช่
ใช่แล้วก็แต่นะจังโอเคแล้วค่ะแต่คิดว่าก่อนนอนน่าจะไปสวนสาธารณะอีกแบบ
อ่ะใช่ใช่ใช่ โดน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 
ก่อนเนอะก่อนนอนเดี๋ยวพาไปห้องน้ำอีกนะ
ใช่
ออเดอร์นี้นะคะจะเป็นออเดอร์ที่สามของ Uber ซึ่ง ออเดอร์สามครั้งจะบวกโปรโมชั่นห้าร้อยเยนนะ มาอันนี้
ใช่よ。
เกี๊ยวซาดาเกะกันนะเล็กๆนี่ค่ะ
餃子とね、ニラレバ。
ก็เท่ากับว่าเมื่อกี้ออเดอร์เรียกสามร้อยยี่สิบก็จริงแต่มันจะบวกโปรโมชั่นห้าร้อยก็จะเป็นออเดอร์นี้แปดร้อยใช่ค่ะ
ペロや。ちょっとリアルなリアルかも。
โอเคเลี้ยวเหรอ
うん。
อุ้ย
ああ、ごめんごめん。
วาย
うばで、あの、ペロやね。
โอเคปีนขอบปีนขอบไอ้นี่แหละค่ะฟุตบาท
オッケー。
โอเคระวังระวัง อุ้ยจังอยากกินกาแฟร้านนี้อ่ะ
ว่ารามากินนะ
คือเดินผ่านบ่อยมากชื่อ Smart Coffee ร้านมันแบบว่า
สมาร์ทโก
ข้างในมันเป็นเครื่องทำกาแฟเก่าๆอ่ะ เวลาเอเดินมาขึ้นรถไฟตรงเนี้ยเอก็จะแบบอุ้ยทาการ้านนี้น่ากินเนอะอะไรเงี้ย
うん。
แล้วก็จะมันจะอยู่ข้างๆนี้ Ministop Ministop ขนมก็อร่อยนะทุกคน
ソフトクリーム。
ใช่ไอติมอะไรก็มีบางทีมาเที่ยวญี่ปุ่นลองเข้ามินิสต็อปด้วยก็ได้นะคะอร่อยดีนะขนมข้างในก็ใช้ได้ ออเดอร์ต่อไปได้แล้วค่ะ ตอนนี้สามทุ่มเจ็ดนาทีนะ เป็นแมคโดนัลล์แถวบ้านนะคะ เย
目的地は左側、
่
よっしゃ。
ราคาถูกแต่อยากได้โปรโมชั่นอีกสามครั้งก็เลยรับ
到着しました。
うん。
เป็นแมคโดนัลล์จ้ะ แม็กนี้คนไม่เยอะเท่าไหร่แถวบ้าน ตอนนี้ได้สุกิยะเป็นออเดอร์ต่อไป แต่คือเอกับทากาอยากได้อีกออเดอร์หนึ่งเพราะว่ามันสามออเดอร์จะบวกอีกเจ็ดร้อยไง แล้วไม่มีเวลาด้วยถึงแค่สามทุ่มครึ่งตอนนี้กี่โมง
きゅうひゃくメートル先、並びが丘で左車線を走行。
สามทุ่มยี่สิบ
โอ้ยทำไงอ่ะ
อันเดียวอีกอันเดียว
คือทุกคนมาลุ้นกันนะว่าอีกในสิบนาทีเราจะได้อีกออเดอร์หนึ่งไหมอ่ะ
อันเดียวอันเดียว
อยากได้อ่ะ มันบวกเจ็ดร้อยปี้ปี้เปล่าๆอ่ะ
เออเสียดายตอนนี้ห้าปันห้าかな
ลุ้นอ่ะ ตอนนี้ห้าพันห้าร้อยแล้ว
ห้าปันห้า เออ
เราเริ่มทุ่มยี่สิบหกนะ ตอนนี้สามทุ่มยี่สิบเอ็ดก็คือสองชั่วโมง
สองชั่วโมงห้าปันห้า
สองชั่วโมงได้ห้าพันห้าร้อยนะคะ
อ่าเนี่ยวันละสองหมื่นได้
เออ ถ้าทำทั้งวันเนาะถ้าค่ะคิดว่าได้เท่าไหร่จ๊ะสองหมื่น
สองหมื่นสองหมื่นสองหมื่น
สองหมื่นได้นะถ้าทำทั้งวันนั้น
อืม แต่ไม่ใช่ทุกฤดูนะอาจารย์
ใช่ใช่ใช่ถ้ากะแบบหน้าร้อนเนาะน้อย
อืมหน้าหน้าร้อนหน้าหนาวอยู่แต่ว่า
ช่วงอากาศด
อากาศดีอะไม่ได้
ีที่คนออกไปเองได้
รับนะรับนะ
อืม แต่เดี๋ยวไปรับสุกิยะก่อน
อืม
โอ้ยเรียกให้หน่อย <laughs> นี่ถึงแล้วสุกิยะ
แล้ว
สุกิยะนะคะ
目的地は右側。
ข้าวหน้า
到着しました。
สุกี้อร่อยนะ
เนื้อค่ะ แกงกะหรี่อร่อย
เรียกอะไรนะ
เย้
เดี๋ยวรอก่อนนะ
โอเคโหยลุ้นนะ อีกกี่นาทีไม่เรียก
อีกหกนาที
<laughs> โอเค
อ่ะダメや。สามทุ่มครึ่ง
สามทุ่มครึ่งก็คือโปรโมชั่นไม่ได้
ダメでした。
หมดเวลา <laughs> เสียดาย
うん。
แต่ออเดอร์นี้ราคาเจ็ดร้อยก็ถือว่าแรงแล้วนะคะ ราคาดีใช่
ดีครับ อืม
คิดว่าเสร็จอันนี้น่าจะพอแล้วนะสามทุ่มครึ่งสองชั่วโมง
พอแล้วพอแล้ว นาโตจังรอ
อืม ก็ทักพักผ่อนแล้วก็กลับบ้านนะ
หกปังかなอันนี้หกปัง
เสร็จอันนี้น่าจะหกพันเดี๋ยวมาดูอีกทีนึง ใช่ค่ะ
อืม はい。
โอเค ตอนนี้เราจะกลับบ้านนะคะ ก็คือสามทุ่มสี่สิบเก้าโอเค เลิกก็คือเดแมกังหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด
はい。ウーバ
อืม อูเบอร์สี่พันแปดร้อยยี่สิบเก้า
ー。はい、ちょっと待ってや。
รวม
はい、หกพันสามร้อยหกสิบหก
เย้
よっしゃー。
โอซึกาเรซามาเดชิตะอาริกาโต
โอเค
ใช้เวลาไปเท่าไหร่จ๊ะ
ใช้เวลาน้อยกว่าสามชั่วโมงนะ
อืม เก่งมาก
เนาะ เออดีมาก
เยี่ยม ตอนนี้ก็คือ
อืม
โอเคแล้วปิดแล้วก็
ใช่
ใกล้ถึงบ้านแล้วค่ะ แป๊บเดียวก็จะกลับบ้านเลยใช่
เข้าบ้านเร็วเข้าบ้านเร็ว ありがとう
อาริกาโต
ไปหานัตโตจัง
ครับ โอซึกาเร
ありがとう。